สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวดีสำหรับการเคาะเงินเยียวยาประกันสังคมม33เรารักกันเปิดลงทะเบียนวันที่16กุมภาพันธ์2564นี้ค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้เปิดเผยหลังจากการประชุมร่วมกันกับประธานและก็ผู้แทนสภาองค์การลูกจ้างนะคะและสหพันธ์แรงงาน 39 แห่งว่าหลังจากมีการหารือกับนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคมม33 โครงการม33เรารักกันตนและท่านนายกนะคะมีความคิดเห็นตรงกันว่าอยากจะให้เงินเยียวยากับทุกคนเพื่อให้ความยุติธรรมและก็ไม่มีข้อครหาในกลุ่มลูกจ้างจึงเป็นที่มาของการประชุมผู้นำองค์กรแรงงานกว่า 39 แห่งเพื่อทำความเข้าใจร่วมกันในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะโดยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคมม33 โครงการม33เรารักกันนะคะที่จะตกลงกันเรียบร้อยแล้วจะจ่ายเงินเป็นเม็ดเงินจำนวน 4,000 บาทจ่ายสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะคะให้กับจำนวนผู้ประกันตนม33 สัญชาติไทยเท่านั้นและไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 9,200,000 คนค่ะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นไม่จ่ายเป็นเงินสดนะคะ ทั้งนี้ตอนแรกจะยื่นข้อสรุปรายละเอียดนะคะทั้งหมดเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคมม33 โครงการม33เรารักกันที่เข้าประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 9 นะคะกุมภาพันธ์นี้แต่ตนคิดว่าไม่ทันจึงขอเลื่อนเป็นวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 64 แทนโดยระหว่างการรอยื่นเรื่องเข้าครม.ได้มีการจัดทำเว็บนะคะเตรียมพร้อมสำหรับการลงทะเบียนม33เรารักกันเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งนี้จะเริ่มลงทะเบียนประกันสังคมม33นะคะได้ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 หลังจากนั้นวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 มีนาคม 64 จะมีการตรวจสอบสิทธิ์และก็วันที่ 8 ถึงวันที่ 14 มีนาคม 64 จะให้ผู้ประกันตนม33 ยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันเป๋าตังและเงินจะเริ่มจ่ายเข้าแอปนะคะในวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 5 เมษายน 2564 และมีกรอบสิ้นสุดใช้จ่ายถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 เท่ากับโครงการเราชนะค่ะ สำหรับหลายองค์กรแรงงานนะคะ ตั้งข้อสงสัยถึงการใช้หลักเกณฑ์ผู้ประกันตนม33 ที่มีบัญชีเงินฝาก 500,000 บาทในบัญชี แล้วจะไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยานั้น หลายแห่งยังคงสับสนหลักเกณฑ์นี้นะคะ ซึ่งนายสุชาติยืนยันว่าการตรวจสอบและจะตรวจสอบเฉพาะบัญชีเงินฝากเท่านั้น เช่นนายกมีบัญชีเงินฝากกี่เล่ม และก็ดูจำนวนยอดรวมเงินฝากในบัญชีที่วิ่งอยู่หากกรณีผู้ประกันตนม33 เคยนำไปลงทุนในกองทุนพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าฉลากออมสินนะคะ จะไม่รวมอยู่ในส่วนนั้น โดยกระทรวงการคลังและก็ธนาคารจะเป็นผู้ตรวจสอบและก็พิจารณาเองค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับม33 ที่จะได้รับเงินเยียวยา 4,000 บาท แต่ว่าจ่ายให้เป็นรายสัปดาห์ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งมาให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ